สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ครับผมมื้อนี้หนุ่มน้อยสิมาเฮ็ดแจ่วบองแจ่วปลาร้าสับไว้ถ้ากินครับสิมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดสูตรง่ายๆสูตรบ้านๆเฮ็ดไว้กินเองได้ครับแซ่บครับผม เดี๋ยวหนุ่มน้อยสิพาพี่พาน้องเฮาไปเฮ็ดกันเนาะครับ แจ่วบองหรือแจ่วปลาร้าสับสูตรง่ายๆทำง่ายๆสไตล์บ้านๆแต่อร่อยแซ่บนานเลยนะครับผมไปกันเลยครับ นี่คือหอมแดงกระเทียมแล้วก็ข่าที่เฮาปอกเตรียมไว้เฮาจะนำลงมาผัดเนาะครับ ครับ
คั่ว
มาคั่วใส่น้ำมันนิดหน่อยเนาะครับ
แล้วแต่ผู้มัก
เพื่อเพิ่มความหอมครับพี่น้อง
แล้วแต่คนชอบ
ใส่ลงไปเลยครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็คั่วแบบแห้งๆเนาะครับ เพิ่นจะใส่น้ำแต่นี่ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ เพิ่มความหอมครับพี่น้องเราจะคั่วจนเพิ่นสุกเนาะครับ อ๋อ มีตะไคร้นำครับพี่น้อง มีตะไคร้ด้วย มีหอมแดง ตะไคร้ กระเทียม เราจะคั่วเพิ่นจนเพิ่นสุกเนาะครับ จนเพิ่นเหลืองสุก คั่วไปเรื่อยๆครับ
ใช่
เราบ่ใส่พริกนำบ่นี่
ใช่ใช่แต่พริกมันจะสุกเร็วนะ
อ๋อ พริกใส่ทีหลังเนาะครับเนาะ พริกแห้งเราจะใส่ทีหลัง เราจะคั่วพวกหอมแดงกระเทียมข่าให้สุกก่อน เราค่อยเอาพริกลงเนาะครับ เพราะว่าพริกเพิ่นจะสุกเร็วครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะไหม้ก่อนเนาะครับ ถ้าเอาลงพร้อมกันครับ เราก็คั่วไปเรื่อยครับ รอเพิ่นสุกพี่น้อง ครับ หอมแดงกับกระเทียมเราเริ่มสุก เราก็ใส่พริกแห้งลงไป
บ่ต้องเผ็ดหลายแต่ว่าพริกนี่เผ็ดอยู่
ไผมักเผ็ดก็ใส่หลาย ตามความเผ็ดตามความชอบครับ
นี่ก็ดีเผ็ดนี่ก็มีแต่บักพริกเลย
ใส่ลงไป อย่าเฮ็ดเผ็ดหลายมันกินบ่ได้ <laughs> ใส่แล้วก็คั่วไปจนพริกสุกเนาะครับ คั่วไปเรื่อยครับ หลังจากที่เราคั่วสุกแล้ว เราก็จะนำมาตากแดดเนาะครับ
ตำง่าย
นำมาตากแดดให้เพิ่นกรอบเนาะครับ เพื่อที่เราจะได้โขลกง่ายตำง่ายเนาะครับ เราจะนำเพิ่นมาตากแดดไว้ครับ เดี๋ยวมารอมาท่าเบิ่งตอนที่โขลกเนาะครับ เราตากแดดไปก่อนสักพักครับผม นี่คือปลาร้าเรา
ล้าง ล้างก่อนเด้อ
เราก็เอานำไปล้างออกก่อนเนาะครับ แล้วก็นำมาสับครับผม
สับแห้งบ่ได้เด้พี่น้องมันกระเด็นอย่ามาใกล้หลายกล้อง
<laughs> กระเด็นใส่โทรศัพท์นี่ใส่กล้องนี่หาว่าผิดกันแน่เนาะครับ
อ้อม
สับครับสับ สับละเอียดส่ำใด
ละเอียดนี่ล่ะ สับให้ละเอียดครับ
สับให้ละเอียดเนาะครับปลาร้า สับไปเลยครับสับปลาร้าสับแล้วเราก็นำไป
ปลา
ตำใส่กันกับเครื่องบ่
จะเอาปลาแดกไปเฮ็ดสุกก่อน
อ๋อไปคั่วก่อนบ่ไปผัดก่อนบ่
ไปผัดก่อน
อ๋อ เราสับปลาร้าแล้ว
เพราะว่า เรากินสุกนะ
เราก็จะนำไปผัด นำไปผัดแล้วเราค่อยจะมาตำใส่กับเครื่องเนาะ ทำแจ่วปลาร้าแบบสุก
สุกสุก
แบบสุก โอเค สับไปเลย ปลาร้าที่เราสับแล้วเราก็จะนำมาผัดเนาะครับ นำมาคั่วให้เพิ่นสุกเนาะครับเนาะนำมาคั่วมาผัดให้เพิ่นสุก เดี๋ยวเราค่อยจะ เอาไปตำใส่กับ เครื่องเนาะครับใส่กับพริก ใส่กับกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วไว้ ครับ นี่ก็คือ พริกแดง กระเทียมข่าตะไคร้ที่เราคั่วไว้เนาะครับแล้วเรานำไปตากแดด เราก็สินำมาตำเนาะครับ นำมาตำครับ ตำกันเลยครับ ค่อยๆตำเด้อครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาเด้อครับ ตำไปเรื่อยนะครับจนละเอียดนะครับเนาะจนเพิ่นละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันครับ สูตรปลาร้าบองปลาร้าสับครับผม สูตรลับครับพี่น้อง สูตรลับครับผม เป็นคนตำ
มันก็คือสิมีแต่แจ่วน่ะปลาแดกปลาร้าสับนิดนึงเนาะ
ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้องฟังเสียงจากครกพี่น้อง <laughs> แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงครกเอาเด้อพี่น้อง
หอม
มีกลิ่นหอมพี่น้องหอมพริกหอมเครื่องที่เรานำไปคั่วเนาะครับเพิ่นจะมีกลิ่นหอมครับ ตำไปเลยครับผม ครับ ตำแล้วก็เมิงนำเนาะครับ แข้งโคกเมิงพี่น้อง <laughs> หน้าตาจริงจังมากพี่น้อง โอ้ย คันบ่จามนี่บ่แม่นแล้วพี่น้อง พริกปลอมพี่น้อง กระเทียมปลอม <laughs> ข่าปลอม ตำแล้วต้องมีเสียงนำพี่น้อง ใกล้สิได้แล้วบ่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ต้องตำ
บ่ต้องตำแหลกแฮงหรอก
เลยค่ะ ครับ ครับ
เดี๋ยวตำก่อน
ครับ เฮาก็สินำปลาร้าเฮามาลงเนาะครับ ปลาร้าที่เฮานำไปผัดครับพี่น้อง เอาลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ
ปลาร้าเลย
ใส่ลงไปเลยครับ
ยอด
แล้วก็ค่อยๆ ตำๆ เน็กๆ เนาะครับ เอาสากเน็กๆ เนาะครับ
บ่ ตำแฮงที่สิกระเด็นถืกตา
<laughs> ตำแฮงบ่ได้ ค่อยๆ เอาสากเน็กๆ ไปเนาะครับเนาะ เริ่มเป็นแจ่วแล้วพี่น้อง แจ่วบองทำกินเองครับ ตำเองทำเอง อร่อย แซ่บครับผม ปลอดภัยมั่นใจพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะครับ เฮาฮู้ว่าเฮาใส่หยังแหน่ เฮาเฮ็ดจั่งใดสะอาด ถูกหลักอนามัยของเฮา <laughs> ครับ พี่น้อง พี่น้องมาดูครับ แจ่วครับ เพิ่มผงนัวนิดหน่อยพี่น้อง ปรุงด้วยผงชูรสนิดหน่อยครับผม ผัดเพิ่นกลมกล่อมเนาะครับ
ปลาแดกด้วยสิ เอิ้นมัน
แล้วก็ตำลงไปเลยพี่น้อง ตำ เฮานำไปผัดอีกบ่
จนออกบ่ สุกเบิดแล้ว
อ๋อ บ่ได้ไปผัดอีกแม่นบ่
บ่
พร้อมกินแม่นบ่ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมแซ่บ พี่น้อง เบิ่งจากเหงื่อเด้อพี่น้อง เบิ่งจากเหงื่อเด้อครับ นี่เด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ ตาแซ่บบ่พี่น้อง สูตรแจ่วบองพี่น้อง สูตรลับพี่น้อง ซิม ซิมพี่น้อง ซิม ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นใด เป็นใด เผ็ด
บ่นัวยามกินเนี่ย
พอแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวเราจะเอาออกเก็บใส่ถ้วยใส่กระปุกไว้
พอละ
ครับ นี่ก็คือแจ่วบองพี่น้อง แจ่วบอง บองปลาร้าสับ ทำเองครับผม อร่อย แซ่บนัวครับ ทำเองพี่น้อง แซ่บครับ นี่ครับ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมาจิ้มครับผม บองปลาร้าสับครับผม ทำกินเองครับผม นี่เลยครับ แซ่บๆ พี่น้อง สามารถนำสูตรไปทำตามได้เด้อครับ ง่ายๆ ครับพี่น้อง ทำไม่ยากครับผม สูตรง่ายๆ แต่ว่าอร่อยแซ่บอีหลีครับ ครับ เป็นจั่งใดกันแน่ครับ หลังจากที่หนุ่มน้อยพาพี่พาน้องไปเฮ็ดตำแจ่วบอง ตำแจ่วปลาร้าสับเนาะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ สามารถนำไปทำตาม ไปเฮ็ดตามได้เลยนะครับ เป็นสูตรง่ายๆ สูตรแบบบ้านๆ เนาะครับ ที่เราสามารถเฮ็ดกินเองได้ ตำเองได้ แซ่บพี่น้อง เรามั่นใจพร้อมว่าเราเฮ็ดแบบใด สะอาดบ่ ปลอดภัยบ่ ใส่หยังลงไปแหน่ มันเป็นสูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆ เนาะครับ เราสามารถนำไปทำตามได้นะครับ สูตรแจ่วบองปลาร้าสับครับพี่น้อง อร่อยแซ่บๆ ง่ายๆ แบบบ้านๆ ครับผม สามารถทำตามได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ หนุ่มน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ หนุ่มน้อยสิพาพี่พาน้องเฮาไปเลาะไส ไปเฮ็ดหยัง ไปหาอยู่หากินแบบใด เดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ